รถต่ำตีนหมา
สวัสดีครับผม เจอกันตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศที่ร้านนะครับ วันนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังเปิดร้านตามปกตินะครับ ก็เตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาไว้คอยผู้ป่วยนะครับ ที่จะเดินทางมารักษานะครับ วันนี้นะครับ แต่ก็มาแล้วนะครับ เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ คุณแม่ก็มาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> มาถึงเป็นชั่วโมงแล้วแหละ แต่ว่าคุณหมอยังไม่เข้านะครับ คุณหมอยังไม่เข้ามา คุณแม่มาสี่ครั้งแล้วนะครับนี่ ครั้งที่สี่แล้วนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ จะว่าใกล้ก็ไม่ใกล้ จะว่าไกลก็ไม่ไกล <laughs> พอสมควร อยู่แถวๆทะเมียนชัยนี่ครับ ก็เห็นเข้ามานะครับเมื่อกี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ยังไม่ลงมานะครับ ก็ยังเงียบๆเงาๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาเยอะหรือมาน้อยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ผู้ป่วยในก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ วันนี้ ก็กลับบ้านกันหลายๆท่านแล้วนะครับ กลับบ้านกันหลายท่านแล้ว
อยู่โดนก็หายก็จะไป
ใช่ครับ เพิ่นหายแล้วเพิ่นก็ไปบ้านตัวแม่เอ้ย
แม่หาย
เพิ่นกลับบ้าน <laughs> แล้วแม่ก็หาย แล้วแม่ก็หายแล้ว เนี่ยเคยเห็นประคบข้อเท้าแม่นบ่ อ๋อ ทางข้างนี้เนี่ยเนาะ มันปวดติแม่
ที่แรกอะมันแม่ตำไม้
อ๋อ
ตำไม้ มันมาบวมที่
อ๋อ ย่างซน ซนตอไม้
บ่เลยด้ามเสียมนะ ด้ามเสียมวางไว้
โอ้ เสียมวางไว้แล้วมาย่างซน
บัดนี้แม่ก็ตำปึ๊บ มันก็มึนเลยเด้
อ๋อ ย่างซนแล้วก็มึนน่ะติ
มึน บัดนี้มัน เฮาไปนั่งยองๆ ขี้ก้นหลุมอีกบ่ได้ มันบวม
อ๋อ
บวมเรื่อยๆ ก็เลยเป็นเรื่อยๆ มาเลยตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
แม่น
โอ้
ได้ 2 เดือน 3 เดือน
บ่หาย
บ่ ไปหาหมอกระดูก
โอ้
เอ็กซเรย์ก็ไปเอ็กซเรย์ เบิดย้อนขานี่หลาย
นี่มันดีขึ้นบ่แม่นี่ อาการมันดีขึ้นบ่ตอนนี้
มื้อนั้นเพิ่นก็นวด นวด แล้วเพิ่นก็ดึง ดึง แม่ก็ฮ้องเนาะ บัดนี้มันก็เลยเป็นบวมขึ้นมานะ
ครับ
บัดนี้ก็ ทีนี้มันก็ตึง เวลาแม่ย่างมันสิมาเป็นอยู่
เวลาถ้าเฮาเดินเฮาหยังมันก็ตึงๆ อยู่ติ
ตึง นอนยามคืนเวลาเฮาตึงๆ มันก็ตึง ตึงจั่งใด ตึง ตึง เนี่ย เฮาเฮ็ดจั่งซี้มันตึงมาฮอดพี้เลย
โอ้ มันอันดึงรั้งฮอดสะโพกฮอดเอวเฮาพุ้นติ โอ้ บ่ธรรมดาคือกันเด้อครับ นี่ขนาดย่างชนไม้นะครับ
แม่น จั่งว่าแม่ก็ว่า
ย่างชนไม้แล้วข้อเท้าเคล็ดเลยนะครับ
ไปหาหมอกระดูก เพิ่นก็ว่า เอ้า มันก็บ่ได้แตกได้ร้าว บ่ได้แตกได้ร้าวอยู่ มันเป็นคือปวดเนาะ
อ๋อ
ที่มาให้เพิ่นไล่เบิ่ง เพิ่นว่ามันเป็นกระดูกทับเส้น
หมออยู่นี่นะครับ
แม่น
กระดูกทับเส้นอยู่ในข้อ
แล้วอันกระดูกหลังนี่ของแม่มันก็โก่งเด้
กระดูกหลังโก่ง โอ้ แม่นอยู่ อันนี้
แม่สิย่างโก่ง เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานหนัก
โอ้
งานหนัก ไถนา คาดนา ตกกล้า
โอ้ เป็นธรรมดาแหละครับ สมัยก่อนเนาะ
แม่น
เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกบ่แม่นผู้ชายพุ้นตั๊ว
โอ้ย บัดนี้ผัวบ่อยู่ ผัวไปเฮ็ดงานก่อสร้าง ข้อยเฮ็ด
อยู่ผู้เดียวซ้ำ
ข้อยเฮ็ดอัน 3 ปีกับลูก ลูกข้อยบ่ทันได้
สู้ชีวิตมาคักคือกันเด้อแม่นี่
จนหมู่ก็ว่า เอ้า จั่งใดเฮ็ดได้คนผู้เดียวนา 15 ไร่
นา 15 ไร่เฮ็ดผู้เดียว
แม่น
โอ้ ปาด
พอจะลงไถปั๊บ ข้อยสิไถก่อน ข้อยสิ เช้าหนึ่งข้อยเอาสองไร่
ครับ
ไถเปื่อยเด้นี่
สมัยก่อนเนาะ
แม่น ยามแลงไถหนึ่ง ยามเช้าสองงาน
โอ้
ข้อยไปก็เริ่มแยกเลย ข้อยเอาข้าวเอาน้ำไปพร้อม แต่ก่อนบ่มีรถขี่ดอก มีแต่จูงควายไปเลย
โอ้ สมัยก่อน โอ้ ถ้าแม่ลาวเว้าให้ฟังเด้อครับพี่น้องเอ้ย ไถนาผู้เดียว เอาควายไถเอาครับ
ไถเอง ไถเองแล้วก็ดำนาเอง ลกกล้าเอง
ครับ
คาดเอง
นา 15 ไร่เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งเอา ผู้หญิงตัวน้อยๆ นะครับนี่ สมัยตะกี้ครับ
กองขนข้าวกอง กองผู้เดียว ลูกเขาก็บ่ทันใหญ่ ผู้ใดล่ะสิซ่อยเขา
แม่นอยู่
นี่คนใหญ่นี่ 49 ปี สิเข้า 50 แล้วเด้
ได้มีครอบครัวไปแล้วนะ
มีลูก
มีแล้ว อ๋อ นี่ครับ ลูกชายนะครับ ลูกชายคนใหญ่นะครับ ผู้ที่มาส่งแม่ซุมื้อนี่นะครับ
49 สิเข้า 50 แล้ว
อ๋อ
เกิด พ.ศ.
49 ปี
เข้า 50 แต่ก่อนเป็นโรคหัวใจ หัวใจมา ไปผ่าอยู่จุฬาเด้
นี่นะครับ เป็นโรคหัวใจ อ๋อ
โรงพยาบาลจุฬา นี่เฮ็ดงานก่อสร้างนี่
โรคหัวใจนะครับ
หัวใจรั่ว
หัวใจรั่วนะครับ ลิ้นหัวใจรั่วนะครับ
ไปปะสองรอบบ่อยู่ ค่าใช้จ่ายทางโน้นน่ะหลายพันอยู่
โอ้ บ่ว่านะครับ เป็นธรรมดานะครับ ครับ เชิญนั่งก่อนครับพี่ เคยมาหรือยังครับนี่
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกบ่ครับ
ครั้งแรกครับ
โอ้ นั่งก่อนครับ นั่งพักก่อน นั่งพักก่อนครับ แป๊บนึงนะ พี่ดาวก็มาพอดี เริ่มมากันพอดีนะครับ ไปรับพี่ดาวมานะครับ ไปรับพี่ดาวมา
เอาวีลแชร์ป่ะ
เอารถไหม เอารถไปรับไหม มาใหม่ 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 ยัง ยัง ยัง
มานั่ง มานั่งถึง
พี่เขาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ ยังนั่งยังไม่ถึง 10 วินาทีเลย มาจากไสครับนี่
มาจากหนองกี่ครับ
ฮะ
หนองกี่
หนองกี่ โอ้ เห็นในเพจป่ะครับ ขออนุญาตได้ ขออนุญาต เห็นในเพจป่ะครับ
ครับ เขาบอกมา
เขาบอกมา โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ
เขาเอาเบอร์โทรให้
อ๋อ เห็นในเพจเด้อที่ เห็นในเพจแล้วก็บอก
พี่ชื่ออะไรครับ
ต่อๆ กัน
เชิญนั่งนี่ครับ
เอามานั่งใกล้ๆ ครับ
ขอบัตร
เอ
ชื่ออาคมนะ
อาคม ชัยโชติ
มาจากอำเภอหนองกี่นะครับ
ชัยโชติ
ผู้ป่วยที่มาใหม่นะครับ คนนั้นน่ะ เอาบัตรประชาชนมาด้วยเด้อ
รถคันสีเขียวของใครอะพี่ธนง
ไอ้นี่ดิ นี่ดิ
คันสีขาวของใครเหรอ
สีขาวบ่รู้กัน เบิดบ่ทันลง
อายุเท่าไหร่ครับ 53 นะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
มาจากไหนนะครับ ชำนิ
หนองกี่
หนองกี่
อำเภอหนองกี่ครับพี่ อำเภอหนองกี่ครับ นี่
เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
คนทำประวัติครับ ก็นี่นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ
981
ก็จะทำประวัติไว้อย่างนี้นะครับ
9502
ทำประวัติเสร็จนะครับ ก็จะวัดความดันนะครับ
วัคซีนครบไหมครับ วัคซีนได้รับครบไหม วัคซีนโควิด ครบไหม
นี่นะครับ
โรคประจำตัว
เดี๋ยวนะครับ วิธีนะครับ ว่าเราทำยังไงนะครับ
อาชีพครับ
รับจ้าง
น้ำหนักครับ
50
ชั่งเลยครับพี่ มีแต่ชั่งให้ครับ
58 53เนาะ
53
53
ชั่งนาน
อยู่ในเกณฑ์50ประวัติการผ่าตัดในตัวมีไหม
มีครับ มีตรงนี้
ผ่าตัดแขน
ตรงนี้
ตัดแขนนะครับ ก็ไม่เป็นไรรักษาได้เพราะว่าได้คุยกับคุณหมอแล้วนะครับ
แขนข้างขวานะครับ
ผ่าตัดแขนขวา นี่นะครับเราละเอียดยิบนะครับ
ระยะเวลาที่เป็นที่ว่ามีอาการ
ตอนนี้ขาชาสองข้าง
ไม่เป็นมันเท่าไหร่ครับ
ขาชาเมื่อก่อนผมปวดตรงนี้
ครับ
เดินได้ไม่ได้ก็นานก็ไปหาหมอเขาฉีดยาก็หายก็
ครับ
กลับมาเป็นอีก
กลับมาเป็นอีก เพราะผมว่าทำงานหนัก
ครับ
ยกของหนักมันเป็นแล้วผมไปฉีดยาก็
ครับ
ตอนนี้ปวดน้อยลง แต่ว่าขาชา
ขาชา
เวลาเป็นขับรถไม่ได้
เจ็บข้างขวา เจ็บเอวขวา
เจ็บ ตรงนี้
เจ็บเอวด้านขวานะครับ
ข้างหลังเนี่ย
ครับ
เจ็บเอวข้างขวา
เจ็บเอวขวานะครับ
ครับ
แล้วชาลงขานะฮะ ชาลงขาชาลงขาสองข้างนะครับ
สองข้างเลย
ชาลงขาสองข้างนะครับ
ขับรถขาเหยียบข้างเลยเหยียบเบรกไม่รู้สึกขับไม่ได้
อันตรายครับ
ช่วงหนาวๆเนี่ยไปทำงานไม่ได้
ครับเป็นนานนะครับ
การเป็นมาเป็นเดือน
เดือนกว่าๆครับเริ่มมีอาการหนักๆที่ว่าการพวกนี้นะเดือนกว่า
ชาเนี่ย
ครับ เดี๋ยวก็ทำกัน
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ซักประวัติแล้วก็วัดความดันเหมือนไปโรงพยาบาลเลยนะครับ <laughs> ตามที่ผมได้บอกนะครับ วันนี้ได้เห็นเต็มๆนะครับจะ นี่วันนี้มีโอกาสได้ทำให้เห็นนะครับทำให้ดูเลยนะครับว่าเขาคัดเคสกันยังไงนะครับทำประวัติยังไงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดลอยๆนะครับ นี่เรื่องจริงเลย เรื่องจริงผ่านจอครับ อันนี้ก็ไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ <laughs> ห้ามติงคิงนะครับ เครื่องมันบอกห้ามติงคิง มาจากหนองกี่นะครับอำเภอหนองกี่
สูง 160กินกาแฟอะไรมาฮะ กินกาแฟมาด้วย อ๋อ มันสูงไหมฮะ
เท่าไหร่160โอ้
94 84
แต่คืนกินแล้ว
คืนกินเหล้าด้วย
คือมันเขามีงานผมไปช่วยเขายกของ
อ๋อ
เขามีงาน
แล้วก็มากินกาแฟตอนเช้า
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวพักใหม่
กินน้ำเยอะๆพี่ให้มันเยี่ยวออก นอนพักข้างในครับ สักครู่
นอนเตียงนะครับ
นอนเตียงเลย
แล้วพี่เซ็นนี่ด้วย เป็นหมอพม่านะครับ
นี่แล้วก็จะมีการเซ็นยินยอมนะครับ ว่าเขามาทำการรักษาที่นี่นะครับ ให้ผู้ป่วยเซ็นนะครับ
อ่านเห็นไหมพี่ เป็นเซ็นนี้
โอ้ยแมวเนี่ย
แมว เดี๋ยวเราจะคุณนอนเตียงก่อนพี่
นอนพักได้เลยครับ
ข้างในครับ
นอนข้างในครับผม
เตียงไหนว่างนอนเลยครับ
อากาศออกเห็นเลยนั่นนี่เดินเดี่ยงเลย
เตียงนี้ก็ได้พี่
ครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปดูผู้ป่วยข้างใน